ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ เอ่อ แนะนำตัวให้แหน่ค่ะ ชื่อหยัง
ดิฉันชื่อดอกรักรัตนวรรณค่ะ อยู่บ้านโนนกลาง ตำบลสังเม็ก อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษค่ะ เป็นผู้ป่วยมะเร็งเต้านมระยะสาม
เอ่อ ก่อนจะตรวจเจอน่ะมีอาการแนวใดคะ
ก่อนสิตรวจเจอนี่มีอาการมีก้อนเนื้อในเต้านมค่ะ มันเป็นแข็งๆอยู่เต้านมข้าง
เราคลำเองบ่
แม่นค่ะ เต้านมข้างซ้าย บาดนี้ก็เลยมาหาหมออยู่โรงพยาบาลกันทรลักษ์
ค่ะ
หมอก็เลยเจาะชิ้นเนื้อไปตรวจได้อาทิตย์หนึ่งเพิ่นก็บอกว่า ผลชิ้นเนื้อผิดปกตินะ
ความรู้สึกตอนนั้นเป็นจั่งใดที่หมอบอกว่าชิ้นเนื้อปกติ
กะ กะย้านอยู่ค่ะ เพราะว่ามันผิดปกติมันต้องบ่ดีแน่ๆก็คือในใจที่เป็นมะเร็งเต้านมนะ หมอแนะนำให้ผ่าตัดเพิ่นว่าแต่กี้บ่ทันรู้จักเซอร์นิติน
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยไปตัดออกตัดออกเบิดเลย เพิ่นบอกว่าตัดออกเบิดมันสิบ่ได้เสี่ยงต่อต่อมน้ำเหลือง เพิ่นก็เอาต่อมน้ำเหลืองออกนำต่อมน้ำเหลืองไตรักแร้นี่เพิ่นจะเอาออกเบิด หลังจากผ่าตัดมาแล้วได้เดือนหนึ่งเริ่มสิไปเข้าคีโม
แล้ว แล้วเพิ่นนัดต้องเข้าคีโมจัก จักเข็ม
ถ้าเข้าคีโมแปดเข็มค่ะตกก็ว่าโอ้ยเข้าคีโมนี่มันเมื่อยเด้เพิ่นว่าคือสิทรมานแฮงแท้น้อตกก็เลยว่าเฮ็ดจังไดน้อบัดน้อก็มีน้องสาวผู้หนึ่งเพิ่นไปแนะนำเซอร์นิตินน้องแววนะคะ
ค่ะ
เพิ่นไปแนะนำให้ก็เลยว่าเอ้าลองกินเบิ่งก่อนดูว่ะกินสูตรแรกก็ไปเข้าคีโมมาเอ้าคือบ่เมื่อยบ่หิวคือบ่เป็นหยังหรือว่ากูแข็งแรงบ่ก็เลยว่า
เขาคือว่าคีโมเมื่อยแม่นบ่
แม่น
อ๋อ
หมู่เขาเจ้าไปเข้าพร้อมกันนี่เขาเมื่อยเขาเพลียเขาปวดขาปวดแข้งหักแตกหักเขาอันฟูบอยู่ในอันมองเขาคีโมนั่นก็มี
อ๋อ โอ้
เขาเข้าบ่ได้ก็มีไปตรวจเลือดยามใดเขาก็บอกว่าผ่านค่าตับค่าไตบ่มีหยังเขาว่าเขาว่าผ่านเบิด
จ้ะ โอ้ อืม
ก็เข้าคีโมมาทั้งแปดเข็มก็กินมาตลอดเลยนะคะ
ค่ะ หมดประมาณจักชุดคะ
เบิดประมาณหกเจ็ดสุดเข้าคีโมแปดเข็ม
แล้วคนที่ไปรักษาพร้อมกันเขาบ่ถามแหน่บ่
<laughs> เขาก็ถามล่ะค่ะคนที่ไปรักษาพร้อมกันที่แรกเนาะเขาก็โฆษณาของเขามีตั้งแต่ด็อกเตอร์การันตีเพิ่นนะดีคักเพิ่นว่าเอื้อยคนนั้นเราเป็นครูอยู่ศรีสะเกษ
อ๋อ จ้ะ
น้องบ่ได้กินอันแบบของพี่ใดน้องนี่กินเซอร์นิตีนเพิ่นก็เบิ่งผิวพรรณเบิ่งหยังเฮาทุกอย่างเนาะเพิ่นเออเพิ่นว่าอันเดี๋ยวเอื้อยกลับไปนี่สิไปบอกให้ผัวเปลี่ยนยาให้เปลี่ยนเป็นเซอร์นิตีนค่ะค่ะก็ผัวเราก็สิบ่เปลี่ยนให้ให้ใดผู้เอื้อยเอ้ย
จ้ะ จ้ะ
เราเสียแล้วเดี๋ยวนี้ <laughs> แม่นจ้ะ
บ่ โอ้ เลาระยะใดผู้นั้น
เราระยะสาม
โอ้ ระยะสามคือกันกับเรา
แมนกะไปกะไปพ่อกันอยู่เรื่อยๆอยู่ไปเทื่อแรกเขาคีโมเรียบร้อยแล้วก็คีโมแล้วก็ได้นั่งรถเข็นไปพูดสุดสองแล้วก็ได้นอน เอ๊ะเอื้อยนี่คืออันนั้นคือสูตรลงแห้งแท้กับบ่กล้าเขาไปถามเขา
เออ
บ้านนี้ก็เลยว่าเอ๊ะแล้วก็นั่งแนมเบิ่งอยู่เอามันแม่นเอื้อยบ่วะมันก็เลยแนมเบิ่งกว่าแล้วโอ๊ยมันแม่นคนเดียวกันอยู่ตัวเอ้าเราคือเป็นขนาดนี้
จ้ะ อืม
บ้านมีมื้อนั้นก็เลยโทรไปโทรไปถามอ้ายเอื้อยแล้วเป็นจังไดโอ้ยอย่าว่าสั่นว่าสี่เถอะเด้อแล้วว่าดอกรักเอ้ยแล้วว่า
จ้ะ
เราไปแล้วก็เลยสั่งเซอร์นิตินกินต่อเลยได้เดี๋ยวนี้ก็ยังกินอยู่ค่ะ
ค่ะแต่ว่าไอ้ผลเลือดที่เราไปตรวจล่าสุดเป็นจั่งใด
ผลเลือดที่เฮาไปตรวจล่าสุดเขาก็บอกว่าบ่พบค่ามะเร็งเหรอ
อ๋อค่ะมันโอ้สุดยอดแรงค่ะดีใจนำค่ะ
ค่ะ <laughs> ค่ะ
<laughs> ดีใจด้วย
วันอันนี้หมู่ที่ไปพบกันอยู่อยู่ศูนย์นะเขาที่เขาอันสายแสงพร้อมกันเขาคีโมพร้อมกันน่ะ
ค่ะ
ตายไปเบิดแล้ว
โอ้
<laughs> อีหลีได้
ลอง
ท่านแม่นผู้ใดป่วยเป็นมะเร็งเต้านมนี่บ่ต้องไปย่านเด้อค่ะหันบ่ท่านได้ผ่าตัดนั่นให้ฟ้าวมากินเซอร์นิตินมันสิบ่ได้ผ่าเพราะว่ามันสิเฮ็ดให้ก้อนเนื้อที่ข้างมันเป็นมันยุบลง
จ้ะ
มันสิบ่ได้ผ่าเลย
ผ่าแล้วหรือคีโมแล้วก็
ก็กินได้เขาเฮาเขาคีโมเฮาก็รักษารวมกันกับคีโมสายแสงเฮาก็กินได้บ่เป็นหยัง
แล้วเราก็จะบ่มีผลข้างเคียง
แม่นบ่มีผลข้างเคียงอีหยังเลย
โม
บ่ได้ไปทำลายตับทำลายไตค่าตับค่าไตเฮานี่สิดีตลอด
จ้ะ
คันเฮาไปกินอันอื่นสมุนไพรนี่เขาสิบอกเลยคุณไปกินอะไรมาเขาว่าเพราะว่าค่าตับค่าไตมันบ่ผ่าน
แต่แต่ของเราในช่วงรักษามะเร็งนั่นจักเดือนคะที่ว่าเที่ยวไปหาหมอ
อยู่ประมาณแปดเดือน
แต่ว่าก็บ่มีอาการ
บ่มีอาการหยัง
คนอื่นมีแต่ทรุดเอาทรุดเอาเนาะ
แม่น
นี่ล่ะของเรามันช่วยลดผลข้างเคียงนำ
คนอื่นมีแต่สูตรแต่สูตร แม่นค่ะ
สามารถกินควบคู่กับการรักษาแผนปัจจุบันได้เนาะ
เอาหมู่ในบ้านเขาว่าเอามึงเป็นมะเร็งพุ่นนะมึงคืออันนี้บ่อันสูตรบ่โซมพุ่นนะเอาเป็นมะเร็งก็สิให้ข่อยนอนอยู่ซั่นบ่ <laughs> ผู้ใดมันก็ว่าเนาะเป็นมะเร็งมึงคือเป็นจังซี่พุ่นนะเอ้าก็
แล้วเนาะคนบุญหลาย
เออ
พ้อแล้วก็มีบุญได้กินเนาะโอเคค่ะขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ